อันนี้ที่ผมได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษาทั่วโลก แล้วก็ประมาณเกือบ ห้าสิบ ประเทศที่ได้มีโอกาสได้เดินทางไปแลกเปลี่ยนมุมมองอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ศึกษาจากทฤษฎีเนี่ยคือการการลุกขึ้นของมวลชน บางประเทศก็อาจจะเรียกว่าการลุกขึ้นของมวลชนปฏิวัติ เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบ สิบ ปีเนี่ยจะลุกขึ้นได้ครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นโดยธรรมชาติก็จะค่อยๆ อ่อนลง ในด้านมวลชน ในด้านมวลชนเนี่ยนะครับ มันเป็นไปตามทฤษฎีของการปฏิวัติ ทั่วโลก ซึ่งอันเนี้ยเราไม่แปลกใจ แต่ ความรู้จิตวิญญาณ อุดมการณ์เป้าหมาย และยุทธศาสตร์สูงสุดของมวลชนที่ตื่นรู้แล้ว พวกเขาจะไม่ย้อนกลับไปหลับอีก พวกเขา ไม่มีวันที่จะย้อนกลับไป สยบยอมอีก พวกเขามีแต่จะลุกคืบ เดินหน้า แล้วก็ทำงานในเชิงลึก มากยิ่งขึ้น พวกเราได้พูดคุยกัน ได้ประสานกับหลายๆคน พวกเรารับรู้ ถึงอุดมการณ์จิตวิญญาณ เป้าหมายสูงสุด ยุทธศาสตร์สูงสุดของพวกเขาว่าเขาต้องการอะไรบ้าง เรา ขอประกาศตัวเป็น ผู้หนึ่งเลย แล้วก็เป็นพรรคการเมืองหนึ่งเลย เป็นองค์กรนำองค์กรหนึ่งเลย ที่จะยืนอยู่บนบนบนดินนะ เพื่อที่จะตอบโจทย์ต่อเป้าหมาย ต่อยุทธศาสตร์ ต่ออุดมการณ์สูงสุดของพวกเขา ผมเรียนย้ำนะครับว่าเราจะขอประกาศตัวเป็น องค์กรนำในการที่จะหลอมรวมอุดมการณ์หลอมรวมมวลชน หลอมรวมนักสู้ นักคิด นักปฏิบัติ ทุกหมู่เหล่า ทุกสาขาอาชีพ เพื่อเดินไปสู่เป้าหมายสูงสุด เดินไปสู่ยุทธศาสตร์สูงสุด เดินไปสู่อุดมการณ์สูงสุด อย่างไม่หวั่นไหว ประกาศเลยว่าเราจะต่อสู้อย่างถึงที่สุด อย่างเข้มข้น ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยอุดมการณ์ อย่างเด็ดเดี่ยว ไม่ได้กลัวถูกยุบพรรค เพราะเราประกาศแล้วว่าเราจะถือธงนำ ในการเปลี่ยนผ่านจากระบอบเผด็จการ ไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อย่างแท้จริงให้กับประเทศให้กับคนในชาติ ผมผมมองว่าเป็น fake news พรรคพรรคที่น้องได้พูดถึงเนี่ยผมรู้ตั้งแต่ ก่อนที่เขาจะจดตั้งพรรค และหลังจากที่จดจัดตั้งพรรคแล้วเนี่ยเขาได้ปฏิบัติ อย่างไรบ้าง เขาได้ กระทำการอย่างใดบ้างที่เป็นอุปสรรคหรือการขัดขวางต่อการพัฒนาประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมยังเชื่อมั่นในพรรคการเมืองของฝ่ายประชาธิปไตยรวมไปถึงคนแดนไกลว่าท่านยังมีจุดยืนมีอุดมการณ์ และมีความมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อประชาธิปไตยอยู่ fake news อันนี้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เขาอาจจะต้องการที่จะสร้างเพื่อให้เกิด ความชอบธรรมกับพรรคการเมืองฝ่ายเผด็จการพรรคใหม่เพื่อที่จะถ่ายโอนอำนาจจากพรรคเก่าที่คนเริ่มรู้ทันแล้วเนี่ย เข้าไปสู่พรรคใหม่แล้วก็ดูดซับเอาทรัพยากรทั้ง บุคคลบุคลากร บุคคลต่างๆที่สำคัญสำคัญเข้าไป แล้วก็สร้างลดความชอบธรรมให้กับ คู่แข่ง ของพวกเขาแต่พวกแต่พรรคนั้นนะครับผมยังมั่นใจว่า เขา ไม่ยอมมาอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย เขายังคงยืนหยัดที่จะถูกใช้ให้เป็นเครื่องมือ และเป็นแนวร่วมของระบอบเผด็จการอยู่ต่อไปจนวันล่มสลาย คนที่จะให้คำตอบของเขาชัดเจนว่าเขาจะอยู่ต่อไปหรือไม่ไม่ใช่ผมแต่คือประชาชนทั้งประเทศและผมเชื่อมั่นว่าคนที่ตื่นรู้แล้วคนที่เห็นข้อเท็จจริงในเชิงประจักษ์แล้วเขาจะเข้าใจบริบททั้งหมดเข้าใจประวัติศาสตร์เห็นถึงพฤติกรรมเห็นถึงการกระทำ เห็นว่าสิ่งใดที่เขาพูดแล้วไม่ปฏิบัติ สิ่งใดที่เขาสัญญาต่อสาธารณะแล้ว เขากลับพลิกลิ้นพลิกคำพูดเปลี่ยนคน เพื่อที่จะนำไปสู่การ ได้แค่เพียงยศตำแหน่งอำนาจและเขาก็พร้อมที่จะสมคบคิดและร่วมมือกับระบบเผด็จการต่อไป ผมยังเชื่อมั่นแบบนั้นและผมก็ยังมั่นใจว่า คนแดนไกลยังมั่นใจว่าพรรคฝ่ายประชาธิปไตยในปัจจุบันยังยึดมั่นและศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย แต่สิ่งที่ยังอ่อนอยู่ยังไม่เข้มข้นถึงที่สุดก็คือยังยอมรับกฎกติกาของเผด็จการทั้งหมดยังเป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมให้กับระบอบเผด็จการ โดยผ่านกลไกของรัฐสภาเผด็จการชุดปัจจุบัน ซึ่งเป็นเผด็จการแยบยลเป็นเผด็จการซ่อนรูป ในเสื้อคลุมของประชาธิปไตยแต่ยังไม่มีพรรคการเมืองใดที่จะประกาศอย่างชัดเจนว่ากฎกติกาที่เป็นอยู่มันไม่ใช่กฎของประชาธิปไตยแต่มันเป็นกฎของโจรกบฏเผด็จการเรายอมรับเพียงเพื่อที่จะไม่ให้ถูกยุบพรรคเท่านั้น แต่เราจะต้อง สร้างความรู้สร้างความจริงแล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชนทั้งหมดส่วนใหญ่ ให้เขาเห็นถึงความเลวร้ายของกฎกติกาของเผด็จการทั้งหมด เห็นองคาพยพของเผด็จการทั้งหมดและเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศทั้งหมด จากภายนอกสภา จากมวลชนที่ตื่นรู้จากมวลชนประชาธิปไตย ที่ต่อสู้ด้วยอุดมการณ์สูงสุดอย่างแท้จริง อันนี้คือสิ่งที่พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยที่ยังขาดอยู่ในปัจจุบันเขาก็อาจจะโต้แย้งผมว่าอ้าวถ้าประกาศแบบนั้นก็จะถูกยุบพรรคสิเราไม่ดูที่คำพูดแต่เราขอดูที่การกระทำเราขอดูที่พฤติกรรมการแสดงออกว่าเราไม่ต้องการเป็นแค่เพียงสสหรือรัฐมนตรีแต่เราต้องการที่จะเป็นนักสู้ เราต้องการที่จะเป็นนักคิด เราต้องการที่จะขับเคลื่อนประเทศไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบเราต้องการเปลี่ยนเกมเล่นเราไม่ต้องการแค่เพียงเห็นการเปลี่ยนตัวผู้เล่น เกมทั้งหมดมันคือเกมของเผด็จการที่เล่นกันอยู่ในปัจจุบันถ้ายังคงเล่นกันอยู่แบบนี้ ฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีวันชนะแต่ถ้าเกิดว่า ประชาชนเป็นผู้สร้างเกมเผด็จการต่างหากที่จะต้องมาเล่นในเกมของประชาชน คนรุ่นใหม่ ต้องการเปลี่ยนเกมไม่ใช่ไม่ใช่ต้องการเปลี่ยนแค่เพียงตัวผู้เล่นพรรคการเมืองเราจะตอบโจทย์อันนี้ ด้วยด้วยความเคารพคือหลายคนอาจจะหลายมุมมองบางคนก็พูดประหนึ่งว่าการเปลี่ยนอันนี้ เปลี่ยนแค่เพียงตัวประยุทธ์น่ะไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมดได้กลุ่มคนที่สองก็มองเห็นว่าแกนนำบางคนถูกจ้างมาถูกสั่งการมาเพื่อที่จะเบี่ยงประเด็นไม่ให้กระทบในเชิงโครงสร้าง และระบอบของเขาบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่า เอาประยุทธ์ออกไปทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ในภาพใหญ่ผมยังมองว่าพวกเขาคือแนวร่วมอยู่ไม่ใช่ฝ่ายศัตรู ผมยังยึดถือคติว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรในเมื่อเขาไล่ประยุทธ์ ประยุทธ์คือศัตรูฝ่ายประชาธิปไตย ในเมื่อประยุทธ์เป็นศัตรูของฝ่ายประชาธิปไตยพวกเขาจะรวมกันกี่สายมาก็แล้วแต่ ถ้าขับไล่ประยุทธ์เราก็เห็นว่าเขาก็ยังคงเป็นมิตรกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะให้กำลังใจต่อพวกเขา แล้วก็จะ มีอะไรต่างๆที่พวกเราพอจะช่วยได้ เราก็ยังช่วยในฐานะพันธมิตรฝ่ายประชาธิปไตยอยู่แต่ เราต้องการที่จะสื่อไปถึงมวลชนว่าเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไรก่อน ยุทธศาสตร์สูงสุดคืออะไรก่อน ถ้าเกิดว่ายุทธศาสตร์สูงสุดเราต้องการเปลี่ยนโครงสร้างทางการเมืองการปกครองของประเทศทั้งระบบทั้งโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นแบบญี่ปุ่น แบบอังกฤษ แบบอเมริกา แบบฝรั่งเศส แบบเยอรมัน ก็แล้วแต่ การเปลี่ยนเป้าหมายสูงสุดนั้นจะต้องชัดเจน ยุทธศาสตร์จะต้องสูงสุด ส่วนวิธีการปฏิบัติ แล้วแต่ถือว่าทุกคนมีอิสระ แล้วก็โฟกัสไปที่ปัญหา ปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร บางคนก็เสนอวิธีไว้บอกว่า การที่จะไต่บันไดไปถึงบันไดสูงสุด จะต้องก้าวที่ขั้นแรกก่อน บางคนก็บอกว่าก้าวก้าวไปถึงสิบก็ได้เลย โดยใช้วิธีแบบนี้แบบนี้ อันนี้นะครับ แล้วแต่ความคิดแล้วก็ความหลากหลาย แต่ว่าต้องการสื่อไปถึงมวลชน สื่อไปถึงแนวร่วมฝ่ายประชาธิปไตย สื่อไปถึงนักสู้อุดมการณ์ทุกฝ่ายเนี่ยว่าขอให้ทุกท่านเนี่ยยึดเป้าหมายสูงสุด ยึดอุดมการณ์สูงสุด ยึดยุทธศาสตร์สูงสุด ที่พวกเราได้ร่วมกันคิดและตกผลึกทางความคิดแล้ว อันนี้คือสิ่งคือสิ่งที่ต้องการให้เป็น ส่วนวิธีการแล้วแต่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยเดิน ก็เหมือนกับว่ายุทธศาสตร์เนี่ยยุทธศาสตร์ใหญ่คืออะไร ยุทธศาสตร์ทั้งประเทศคืออะไร ยุทธศาสตร์ในแต่ละจังหวัดในแต่ละภาคคืออะไร ให้รู้ก่อน ส่วนยุทธวิธี คนนี้กลุ่มนี้อาจจะเดินได้วิธีนี้แต่ถึงเป้าหมายเหมือนกัน กลุ่มนี้ขบวนนี้ถึงวิธีใช้วิธีการนี้แต่ถึงเป้าหมายเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเดินทั้งระบบเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้วิธีพิสดารพลิกแพลงตื้นลึกหนาบางขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องสอดคล้องและไม่ขัดต่อยุทธศาสตร์ใหญ่ เราถึงจะชนะ ถ้าขัดหรือแย้งกับยุทธศาสตร์ใหญ่ เราจะต้องเปลี่ยนให้เปลี่ยนยุทธวิธี เพราะยุทธศาสตร์ของฝ่ายเผด็จการเขาก็มี ยุทธวิธีของเขาก็มี นอกจากยุทธศาสตร์ นอกจากยุทธวิธี นอกจากองคาพยพของระบอบเผด็จการทั้งชุด นอกจากเงินงบประมาณที่เขาใช้จ่ายเงินภาษีของประชาชน อย่างเต็มไม้เต็มมือ แล้วก็ไม่อั้น พวกเขาทำทั้งหมด มีการวางแผนทั้งหมดครับ ฝ่ายเผด็จการมีวอลลุ่มอยู่เป็นสิบวอลลุ่มครับ แผนจะถูกกำหนดเป็นพิมพ์เขียวของชาติ แผนจะถูกกำหนดเป็นรูปแบบในการปฏิบัติ ฝ่ายเผด็จการตกผลึกหมดละ ฝ่ายเผด็จการทำตามแผนทั้งหมด คุณประยุทธ์ไม่ใช่เป็นคนโง่ ตามที่บางคนปรามาสเขา คุณอนุพงศ์ คุณประวิตรไม่ใช่ว่าเป็นคนโง่ พวกเขาเป็นจุดหนึ่งก็จริงของระบอบเผด็จการ แต่พวกเขาเป็นคนฉลาด เขาต่อรองอำนาจกับระบอบได้ เขา มี power มีทุนมีปืนมีอำนาจรัฐมีเงิน มากเพียงพอที่จะบริหารจัดการอำนาจรัฐได้อย่างสมประโยชน์ของระบอบเผด็จการถ้าเกิดว่าฝ่ายประชาธิปไตย หรือองคาพยพของฝ่ายประชาธิปไตย ยังสเปะสปะ ยังไร้ทิศทาง ยังขาดการผสานงานอย่างมีระบบยังขาดการวางยุทธศาสตร์ร่วม ทั้งในระดับสูงสุดในระดับประเทศ ทั้งบนดินทั้งใต้ดินอย่างสอดประสานกันทั้งหมด ฝ่ายประชาธิปไตยจะไม่มีวันชนะฝ่ายเผด็จการทั้งทั้งที่มวลชนฝ่ายประชาธิปไตยมากกว่ามากกว่าสองในสาม ฝ่ายเผด็จการมีแค่เพียงหนึ่งในสามฝ่ายประชาธิปไตยมีอยู่สองในสามแต่ทำไมฝ่ายเผด็จการถึงครองอำนาจตลอดเพราะเขามีการวางโครงสร้างวางระบบ วางยุทธศาสตร์ สิ่งที่คุณประยุทธ์พูดสิ่งที่คุณประยุทธ์แสดงออกต่อสาธารณะ เขาทำตามพิมพ์เขียว ทำตามรูปแบบทำตามคำสั่ง ของวอลลุ่มของฝ่ายเผด็จการทั้งหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าพวกเขาจึงต้องเดินไปทีละ step step และตอนนี้เขาครอบงำเกือบเบ็ดเสร็จสิ่งที่ประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยเหลืออยู่แล้วก็มีโอกาสชนะก็คือความจริงความรู้แล้วก็ปัจจัยภายในของฝ่ายเผด็จการที่โกงกันมากเกินไปทุจริตกันมากเกินไปคอร์รัปชันกันมากเกินไปจนทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยทุกข์ยากและเริ่มสัมผัสได้ละ ว่าทุกข์ยาก หนี้สินลำบากแล้วก็ แล้วก็มีปัญหาสะดุดไปหมดขาดอยู่อย่างเดียวก็คือการจัดขบวนทัพของฝ่ายประชาธิปไตยให้สอดคล้องกันอย่างเป็นระบบมียุทธศาสตร์มีเป้าหมายเดียวกันอันนี้คือสิ่งที่ฝ่ายประชาธิปไตยยังขาดอยู่เท่านั้น การเดินมาถึงจุดนี้ผมกราบเรียนนะครับว่า เราเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เราพร้อมเสียสละทุกอย่าง การต่อสู้ของเรา มันอาจจะยืดเยื้อยาวนาน ทุกข์ยากลำบากแต่เราเราไม่มองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นอุปสรรค ต่อการต่อสู้ของเรา เรามองเห็นว่าการต่อสู้ของเรา ของพี่น้องเรา ของเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเราฝ่ายประชาธิปไตย พวกเราทำด้วยความเสียสละ และด้วยความเสียสละนี้ มีความสุขที่ใจนะครับ มีความสุขที่อุดมการณ์ว่าถ้าเกิดว่ามันสำเร็จก่อน เราก็ถือว่าเออมันบรรลุเป้าหมาย เรามีความสุข ทันได้มองเห็นชาติบ้านเมืองเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตย ทันได้มองเห็นอนาคตของลูกหลานของเรามีเสรีภาพ มีความเสมอภาค ได้รับความเป็นธรรม ได้รับโอกาส และพวกเขาพัฒนาชีวิต และความเป็นอยู่ของเขา ให้ทัดเทียมกับ ประเทศที่เจริญแล้ว เรามีความสุขแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าการต่อสู้มันยืดเยื้อ ยาวนาน หรือว่าแม้กระทั่งพวกเราตายก่อน ก็ขอให้อนุชนรุ่นหลังเนี่ย เหยียบศพของเรา ไปสู้ต่อ ไปผลักดันต่อนะครับ อีกไม่นาน เราชนะผมมั่นใจแบบนี้ ที่ผมเรียนย้ำว่าผมมั่นใจว่าเราชนะในเวลาอีกไม่นานเนี่ยเพราะทั่วโลกเนี่ยนะครับ เขาเปลี่ยนแปลงแล้ว ผมใช้คำหลายครั้งว่า สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดผ่านมาแรงแล้ว พัดผ่านมาไกลแล้ว ในสถานการณ์ที่เหมาะสมแล้ว ซึ่งต่างจากระบอบเผด็จการ ซึ่งต่างจากจอมเผด็จการ ซึ่งต่างจากโครงสร้างของระบอบเผด็จการทั้งระบบ มันฝืนกับความเป็นจริง ฝืนกับสายลมของการเปลี่ยนแปลง อยู่บนความฝัน อยู่บนความเท็จ อยู่บนการ ไอ โอ ก็คือสร้าง ข่าวสารครอบงำคนที่ยังไม่รู้คนที่ยังไม่ตื่น เพราะฉะนั้นปัจจัยภายใน คนรุ่นใหม่ๆหรือว่าคนรุ่นเก่า แต่ตื่นรู้ และก็มองเห็นความจริง ไม่มีอคติ จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นคนข้างนอก เขายอมรับประชาธิปไตย ยอมรับเสรีนิยม เขาปฏิเสธเผด็จการ ปฏิเสธ สิ่งที่ล้าหลัง การ disruption การเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ในยุคใหม่ ในโลกของยุคไร้พรมแดนเนี่ย จะทำให้การเปลี่ยนผ่านเร็วยิ่งขึ้น กระแสของการเปลี่ยนแปลงแรงขนาดนี้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จะพัดให้ หอคอยงาช้าง จะพัดให้กำแพงเบอร์ลินในเมืองไทย จะพัดให้ระบอบของเผด็จการล่มสลายไปภายในเร็ววันผมเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น